ใบเม็ดเก่า ครับผมสร้าง แนวฝานกอยครับ ปรับระดับได้ จะเอาหนาบาง ปรับได้เบิดครับ มาทันแล้วเนาะครับเนาะ ติดตามชมตอนต่อไป นี่ครับผม ผมได้เฮ็ดเลย อันนี้ปรับได้เนาะครับเนาะ ลงปรับได้ ปรับลง กดลงนะครับ ได้อยากได้หนาอยากได้บางก็ได้เดี๋ยวนี้ผมบ่ทันได้ขัดเด้ ปึ๊บพอกดลงเดี๋ยวปั๊บก็ล็อกเลย ล็อกปึ๊บไปอยู่ครับ หนาบางสิเขาปรับแผ่นกระดก นะครับแผ่นกระดก อันนี้เขาก็ถอดได้แต่ว่าผมเจาะบ่ได้หรอกครับ มันเป็นสแตนเลส แต่ไปเจาะก็ต้องไปไปร้านอันนี้ผมล็อกไว้ก่อน ตัดไว้เดี๋ยวผมขัดก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว ครับ ขัดเรียบร้อยสวย งามเนียนกริบ ปิดแตะมองเนี่ยมองเดียว ยามันเฮ็ดเราเองบ่ได้ซื้อเพราะบาท ซื้อแต่น็อตสิบบาท โอเคครับ